ก่อสองชั้นเต็มหน้าเสาเวอร์ไหม
ก้อนใหญ่มาก
เทียบกับหน้า วัสดุก่อนะคะ เป็นอิฐมอญที่มีรูตรงกลาง
นี่หรอ
ไซต์งานต้องมีวิศวกรประจำงานอะไรที่เกิดขึ้นไปอ่ะต้องมีคนคอยดูคอยเช็ค เพื่อว่าไม่ให้เกิดความผิดพลาด
งั้นเราลองไปหาเขากันดูค่ะ
อันนี้ขึ้นบันไดมาจากชั้นหนึ่ง เห็นเส้นๆอย่างนี้ไม่ใช่รอยเปื้อนนะคะ ก็คือ marking เขียนแบบลงบนพื้นที่จริง ให้ทุกอย่างมันมีการอ้างอิงได้ทั้งหมดเนาะมันไม่ใช่รอยเปื้อนนะมีความหมายทุกเส้นเลย เดี๋ยวรายละเอียดเราจะแอบไปถามวิศวกรกัน สังเกตว่าหน้างานคือเอาจริงสะอาดมากนะ
เจอตัวแล้วค่ะ
พี่ตองเป็นวิศวกรนะคะ ขอแอบมาคุยนิดนึงค่ะ
ครับ
อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะพี่น้อง
อันนี้กำลังตีลายครับ เมื่อเราได้แบบก่อสร้างมาเนี่ยครับ ก่อนที่จะเริ่มก่ออิฐเนี่ย เราต้องเอามาตีลาย ก็เหมือนเอาแบบก่อสร้างเนี่ยครับมาตีในพื้นที่จริง ตามขนาดจริงครับ
ละเอียดมาก อ๋อ ก็คือจะมีงานก่อหรือว่าอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เราก็จะต้องมาเขียนแบบนี้
เมื่อเราตีเสร็จนะครับ ผมจะตรวจอีกหนึ่งรอบ ตรวจเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเชิญฝ่าย architect แล้วก็ interior เข้ามาตรวจร่วมกันอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้งานเนี่ยออกมาถูกต้องที่สุดครับ
มีหลายขั้นตอนมาก เอาจริงๆไม่ง่ายเลยน้องผนังนิดเดียว
ครับ
พี่อยู่มานานแล้วหรือยังคะ
อยู่มายี่สิบสี่ปี
นี่นะคะ เบื้องหลัง
มืออาชีพมาก
บ้านหรูของเรา
เห็นจังหวะการตีลายกันเมื่อกี้
นี่อย่างมาดูไซส์ใช่ไหมคะ ที่เคยพูดเรื่องอิฐเราก็จะเห็นว่าเขาใช้อิฐอะไร แล้วก็วัสดุต่างๆ ปูนอะไรต่างๆ เห็น process ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่งานก่อตั้งแต่วัสดุ ตั้งแต่การ marking เห็นพี่ช่างทีมงาน เห็นวิศวกรคุมงาน แล้วก็ถ้าอยากไปดูที่ไซต์ไหนเดี๋ยวพาไปที่อื่นอีกด้วยค่ะคราวหน้าไปเจอกันค่ะ
ไว้เจอกันนะคะ